ครับผมสาระครับผมมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งวัว วันนี้ พ่อค้าเขาสิมาเบิ่งครับสิขายเบิดนี่ เจ็ดตัวเนาะ เขาขายออก เพราะว่าโรคมันหลาย ยามันเป็น เขาให้โลละร้อย โลละร้อยถ้ามันถึงสี่ร้อยโลจั่งใดโลละร้อยครับผม ถ้าบ่ถึง สี่ร้อยโลก็เก้าสิบห้า เขาเขาต้องเอาขึ้นตาชั่งไปชั่ง แบบว่าเอาไปชั่งทีเดียวรวมนะครับ แล้วก็คิดออกมาเป็นตัวตัวละจักโล จักสิแม่นบ่แม่นเนาะเขาวางซั่นเนาะครับ ครับมีแต่ตัวงาม นอนอุดอุดลีด้วยนะครับผม จำเป็นต้องได้ขายครับ เพราะว่ามันสี่เดือนแล้ว เอาไว้ตัวนี้มันสิ หนักครับผมเพราะว่าเฟืองเราก็ต้องซื้อ บักนัดเราก็ต้องซื้อนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบักนัดเนาะ ครับผมนี่ล่ะเปลือกบักนัดซื้อมาสามตัน เฟืองซื้อมาร้อยกว่าก้อนก็เหลือเท่านี้แหละครับ ได้สี่เดือนพอดี นะครับเนาะน้ำน้ำน้ำกินนี่เราก็ต้องมีว่าคุ้นๆจังซี่นี่ เราใส่น้ำหมักนำด้วยครับ น้ำหมักนำ นี่นะครับผมซื้อมาสองแกลลอนได้เบิดสามแกลลอนเนี่ย เบิดเบิดสองแกลลอนนี่แหละแกลลอนที่สองที่เบิดนะแกลลอนหนึ่งที่เบิด ครับผม แล้วก็เฟี้ยง ก็ใส่ในนี่เลยครับ ใส่ในห้างเดียวกันตอนแรกก็เอาไปแยกเอาไปแยกใส่พุ่น มันเหี่ยครับเหี่ยหลายโพด ก็เลยต้องเปลี่ยนออกมาใส่ห้างเดียวกัน ครับผม หัวอาหารนี่ก็ เดี๋ยวนี้เอาบักนัดมาผสมน้ำแหน่ก็เหลืออยู่ประมาณสัก สิบมื้อ ต่อห้าสอบ เกือบหกสอบเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเอาเฟี้ยงมา แต่ก่อนเอาแต่แต่เฟี้ยงกับหัวอาหารอย่างเดียว หัวอาหารเบิดมื้อละ มื้อละสอบครึ่งครับผม อันนี้เอาไว้โดนบ่ได้ครับเบิดหลาย มันมีตัวตัวเถิกเนาะครับเนาะตัวเถิกเบิดทุกทุกตัว ครับผม เดี๋ยวรถงัวมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ ให้คลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ มีส่ำนี้แหละครับจะมาบอกฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกทุกทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกท่าน จากใจจริงครับผม สวัสดีครับ